นี่ครับหลังหนึ่ง อีกแล้วอีกแล้ว สวัสดีครับผม
ใส่เก้าอีกแล้วครับ
อยู่กับมาร์คอิสานซิตี้เนาะมาหาใส่เบ็ดคือเก่าละมื้อนี้
ไว้ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ ใส่น้ำขอบฟังนี่ครับฟังคู่หวยเนาะ ข้างให้หน้าเนาะ คุณเอียงไปยังวุ่นเว้ยไปไปเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ปลาดุก
ไปยังวะปลาดุก ใส่งามๆเลยครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ บ่ได้เอาแนวจับโทรศัพท์เลยโอ้ ตายตาย ของง่าย อ้วนๆเลยคุณ ท้องเต็มปีเลยมันกินอย่างมากบุญ เก็บก่อนใช้มือเดียวนะเอ้า มันปลาพกล้าจับ โอ้ครับ ยามรอบแรกมีปลาบู ปลาเข็งครับ สองตัว บ่ค่อยปานใดครับใส่บ่ถือหม่องมั้งครับมื้อนี้ แป๊บรุ่นหลังต่อไปกันใส่40หลังคือเก่าน่ะมื้อนี้ก็ได้ เหลืออีกประมาณ10กว่าอยู่ครับ แปะเศร้าพุ่นแล้วครับ เหลืออยู่เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ครับ ที่สองครับโอ้ยปลาเข็ง บ่ได้นี่แหละครับ ได้ปลาเข็งครับ งานหล่อนนี้ดีครับงานขี่กระเดือนเลยเปลี่ยน รอบนี้เบิดเปลี่ยนใส่เขียดเบิดเลยครับผม ไปครับถ้าเบิ่งกัน สวัสดีครับอยู่กับมาร์อิสานซิตี้นะครับยังมื้อเช้าเนาะ หายามเบ็ดครับเมื่อคืนนี้ได้ปลาดุกกับปลาเข็งครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายลง 4-5 ตัวนะครับปลาดุกกับปลาเข็งก็ได้ ปลาดุกตัวเดียวครับเมื่อคืนนี้ ครับไปลุ้นกันครับยังมื้อเช้า ไป นี่ครับพี่ครับไปยัง โอ้ปลาคอ กวนเนี่ย แต้มแรกครับผมเช้านี้ อย่างด้วยโอ้อหย่างเนาะขางขาวๆอยู่งูหวาน โอ้ปลา คอครับ รุ่นนี้ เป็นได้ละบาดนี้ พ่อสิมาขับหัวปลาเอาดึงขึ้นมาเบิ่ง โอ้ไปไว้แท้ อุ่นได้ซ้ำปลาคอข่อย อ๋อนี่ใส่นี่แหละครับมื้อนี้ ตายกูรู้ ใส่บ่ถือทางครับ ตอนแรกใส่น้ำมันเครื่องหมดแล้วครับบัดหมู่บ้านมาใส่น้ำขบขวาฟังไปนี่เนาะ บ่ปานใดครับผม ครับไปเบื้องหลังต่อไปกันครับ โอ้ปลาสวบบึมๆอยู่ร่างหุ่นครับ ที่เลยไปแก่มือร่างหุ่นแล้วครับว่านผมก็ใส่ร่างหุ่นแล้วที่ว่ามันติดเนาะ โอ้ นี่ครับหลังนึง อีกแล้วอีกแล้ว ใส่เก้าอีกแล้วครับ นี่แต่ปลาคอรุ่นนี้งานหล่อนร้ายครับ เก็บก่อนนะครับแป๊บนึงบ่มีแนวตั้ง นี่ครับผมเขาก็ยามมาเบิดเรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ย บ่มานไปเลยครับ เดี๋ยวละ ปูออกก่อน นี่ครับปลาดุกปลาคอ รุ่น2 นิ้วนะครับ บ่หมานไปเลยใส่บ่ถือกหมองครับผม นี่ก็ปลาบูกับปลาเข็งตัวเมื่อคืนพุ่นละ ตายแล้วปลาเข็งก็ได้กับปลาคอนี่นะครับผม บ่หมานปานใดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิลากันไปส่ำนี้แล้วครับผม สวัสดีครับผม